สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TNS Series นะคะ วันนี้เราจะมาสปอย Anime จีนอย่างเรื่องตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาคสองนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันได้เลย ใบหน้าของเขาดูซีดเซียว ในขณะที่เขาคำราม เขาก็กระอักเลือดออกมา
อะไร นี่มันความแข็งแกร่งอะไรกัน
พรหมยุทธ์พยัคฆ์แมงป่องตกตะลึงไปชั่วขณะ เขารู้ว่าความแข็งแกร่งที่ทำให้เขาหวาดกลัวนั้นไม่สามารถทำอันตรายเขาได้ เพียงแต่มันทำให้สัตว์วิญญาณของเขานั้นจมอยู่ในความหวาดกลัว หัวหวีห้าวยิ้มพร้อมกับพูดขึ้นว่า
นี่คือความแข็งแกร่งของแสง แสงสว่างใช้เพื่อขจัดความมืด ยังไงก็คือขยะ
จางเผิงพูดขึ้น หัวหวีห้าวไม่ได้อธิบายอะไร เพราะความจริงนั้นดังกว่าคำพูด ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขานั้นชนะเดิมพันที่ทำไว้กับผู้อาวุโสลงเซียวเหยา เมื่อหัวหวีห้าวก้าวออกไป ผู้อาวุโสลงเซียวเหยาก็ได้มาถึงตรงหน้าของหัวหวีห้าว คราวนี้เขามองไปที่หัวหวีห้าวอย่างจดจ่อมากขึ้น
มันไม่ใช่พลังแห่งแสง ดูเหมือนว่ามันจะเป็นพลังพิเศษที่ทำให้วิญญาณหวาดกลัว ข้าแพ้แล้ว ข้าจะรักษาข้อตกลงและไว้ชีวิตพวกเจ้าทั้งสาม อย่างไรก็ตาม เจ้าบอกข้าได้ไหมว่าพลังที่เจ้าเพิ่งใช้นั้นเรียกว่าอะไร แม้แต่มู่เอินก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ครอบครองมัน
ในตอนนี้หัวหวีห้าวไม่สามารถโกหกได้เมื่อเขาอยู่ต่อหน้าของพรหมยุทธ์มังกรดำศักดิ์สิทธิ์เขาจึงพูดขึ้นโดยไม่รู้ตัวว่า
มันเป็นพลังชำระล้าง มันเป็นพลังที่บริสุทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นจิตวิญญาณชนิดใด มันก็จะกลัวและสลายไปเมื่อเผชิญหน้ากับพลังที่บริสุทธิ์เมื่อมันสูญเสียร่างเดิม
หัวหวีห้าวไม่ใช่คนประเภทแสง แต่พลังทางจิตวิญญาณของเขานั้นยอดเยี่ยมมาก เขาสามารถประสบความสำเร็จได้ในขณะที่เขาควบคุมพลังแห่งแสงชั่วคราว ภายใต้คาถาของอีไลเคอร์ซือ
พลังที่บริสุทธิ์ช่างเป็นพลังที่น่าประทับใจ ข้าไม่เคยคิดมาก่อนว่าเจ้าจะมีพรสวรรค์เช่นนี้ แต่ดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่ใช่คนประเภทแสง
หลังจากที่พูดจบ ผู้อาวุโสลงเซียวเหยาเผยให้เห็นแววตาชื่นชมแปลกๆในดวงตาของเขา พรหมยุทธ์พยัคฆ์แมงป่องไม่ได้เดินมาใกล้พวกเขา ส่วนว่าอาจารย์เซียนหลินเอ๋อนั้นก็ไม่ได้ตามเขามาเช่นกัน เธอรีบกลับไปที่ฝั่งของอาจารย์เหยียนเส้าเจ๋อและมองไปที่ผู้อาวุโสลงเซียวเหยา ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ถึงแม้ว่าเธอจะต่อสู้กับจางเผิงก่อนหน้านี้ แต่เธอก็สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนว่าผู้อาวุโสลงเซียวเหยานั้นปรากฏตัวขึ้นเมื่อไหร่ อย่างไรก็ตามไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ เธอสามารถเอาชนะพยัคฆ์แมงป่องได้ด้วยความช่วยเหลือของหัววีห้าว แถมเขาก็ยังได้รับบาดเจ็บอีกด้วย หัววีห้าวจึงได้เอ่ยถามผู้อาวุโสลงเซียวเหยาไปว่า
ถ้าไม่ใช่ประเภทแสงก็จะใช้พลังแสงไม่ได้อย่างนั้นหรอ กฎของใครกัน
ผู้อาวุโสลงเซียวเหยาหัวเราะพร้อมกับพูดขึ้นว่า
น่าสนใจ ช่างน่าสนใจจริงๆ นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าเคยได้เห็นและได้ยินอะไรแบบนี้ ไปกันเถอะเจ้าตัวน้อย ไปแสดงให้ข้าเห็นว่าเจ้าจะสามารถทำให้ข้าประหลาดใจได้มากแค่ไหนอีก
จากนั้นพวกเขาทั้งหมดก็ได้บินลงมาพร้อมกัน แล้วพรหมยุทธ์พยัคฆ์แมงป่องก็ได้เดินมาหาผู้อาวุโสลงเซียวเหยาพร้อมกับพูดขึ้นว่า
พรหมยุทธ์มังกร
ผู้อาวุโสลงเซียวเหยารีบเหลือบมองเขาและหยุดไม่ให้เขาพูดอีกต่อไป
ตกลง ข้าจะทำตามคำแนะนำของท่าน
จางเผิงพูดขึ้นอีกครั้งก่อนที่เขาจะถอยห่างออกไปสองสามก้าวและมองไปที่หัวหวีเห้าดวงตาของเขาเปล่งประกายราวกับว่าเขานั้นกำลังคิดอะไรอยู่ผู้อาวุโสหลงเซียวเหยามองดูหัวหวีเห้าแล้วยิ้มพร้อมกับพูดขึ้นว่า
เข้ามาเลยสหายน้อย ข้าจะให้เจ้าโจมตีข้าสามครั้ง และปลดปล่อยพลังวิญญาณทั้งหมดของเจ้าออกมา ข้าจะไม่ตอบโต้ตราบใดที่เจ้าทำให้ข้าเคลื่อนไหวได้แม้แต่นิดเดียว หรือทำให้ข้าปลดปล่อยวิญญาณยุทธของข้าออกมา ข้าจะยอมรับความพ่ายแพ้ ข้าจะใช้พลังวิญญาณระดับเดียวกับเจ้าเพื่อป้องกัน
หัวหวีเห้าจึงพยักหน้าและค่อยๆหลับตาลงดูเหมือนว่าหัวหวีเห้าจะได้เปรียบเพราะว่าผู้อาวุโสหลงเซียวเหยานั้นจะใช้พลังระดับเดียวกับเขาแถมยังไม่ตอบโต้เขาด้วยซ้ำอันที่จริงหัวหวีเห้ารู้ดีว่าความสามารถของผู้อาวุโสนั้นน่ากลัวเพียงใดหลังจากที่เขาได้เผชิญหน้ากับผู้อาวุโสไททันก่อนหน้านี้นั่นจึงเป็นเหตุผลที่หัวหวีเห้ารู้ว่าทักษะวิญญาณประเภทจิตวิญญาณของดวงตาที่สามของเขานั้นไร้ประโยชน์สำหรับผู้อาวุโสหลงเซียวเหยาในตอนนี้เขาจึงทำได้เพียงใช้ทักษะวิญญาณอื่นเพื่อบังคับให้ผู้อาวุโสหลงเซียวเหยาเคลื่อนไหวสั้นแสงสีทองสลัวปรากฏขึ้นบนร่างกายของหัวหวีห้าวแสงสีทองนั้นไม่ได้แรงมากนักแต่กลับทำให้ผู้อาวุโสทั้งสี่คนถึงกับตาลุกวาวเมื่อเห็นมันพวกเขาทั้งหมดมีสายตาที่เฉียบแหลมและสามารถบอกได้ว่ามันคืออะไรนี่เป็นสัญญาณของการสำแดงพลังวิญญาณจากภายนอกนี่เป็นครั้งแรกที่พวกเขาได้เห็นราชาวิญญาณทำสิ่งนี้และพวกเขาก็ต้องตกใจยิ่งกว่าเดิมแสงสีทองบนร่างของหัวหวีห้าวนั้นเริ่มหนาขึ้นเรื่อยๆในขณะที่รัศมีความแข็งแกร่งของเขาก็เพิ่มขึ้นเช่นกันแสงสีทองก็เริ่มลอยขึ้นมาจากร่างกายของเขาเขาสะสมพลังอย่างบ้าคลั่งพลังวิญญาณของเขาถูกบีบอัดเมื่อหลอมรวมกับพลังจิตวิญญาณของเขา
เขาพยายามจะทำให้เสร็จในครั้งเดียว
ผู้อาวุโสหลงเซียวเหยาพึมพำกับตัวเองในตอนนี้ดวงตาแห่งโชคชะตาของหัวหวีเห้าก็ได้เปิดขึ้นแล้วเขาก็มุ่งตรงไปยังทิศทางของผู้อาวุโสหลงเซียวเหยาทันทีทันใดนั้นผู้อาวุโสหลงเซียวเหยารู้สึกว่าผมของเขาลุกตั้งขึ้นไปทางด้านหลังของเขา
จะเป็นไปได้ยังไง เขาทำให้ข้ารู้สึกว่าถูกคุกคามได้อย่างไร
ผู้อาวุโสหลงเซียวเหยาพึมพำกับตัวเองด้วยความรู้สึกตกใจหัวหวีห้าวเริ่มเคลื่อนไหวในขณะที่เขาเริ่มเคลื่อนไหวนั้นเครื่องขับดันวิญญาณระดับหกสี่ตัวที่อยู่ด้านหลังของเขาก็ได้ปลดปล่อยแสงที่แข็งแกร่งอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนเขาเป็นเหมือนดาวตกสีทองพุ่งลงมาตรงที่ผู้อาวุโสหลงเซียวเหยายืนอยู่เขาไม่ได้ใช้ทักษะวิญญาณใดๆเขาใช้กำลังเพียงอย่างเดียวหมัดขวาของเขาก็ได้พุ่งไปที่หน้าอกของผู้อาวุโสหลงเซียวเหยาทันทีผู้อาวุโสหลงเซียวเหยายังคงยืนหยัดอยู่บนพื้นเขาเพียงยกมือใช้ขึ้นอย่างเงียบๆเพื่อเผชิญหน้ากับหมัดขวาของหัววีเห้าหมัดและมือได้เข้าปะทะกันเกิดเสียงดังสนั่นแสงสีทองที่อยู่รอบตัวของหัววีเห้าก็แข็งแกร่งขึ้นพลังกดดันที่รุนแรงกำลังพยายามล้มคู่ต่อสู้ของเขาแสงสีทองสลัวแวบผ่านดวงตาของผู้อาวุโสหลงเซียวเหยาเขายังคงนิ่งอยู่กับที่โดยที่ไม่ได้ตอบโต้อะไร ปล่อยให้แสงสีทองเข้มกระแทกร่างกายของเขาโดยที่เขานั้นไม่ขยับเขยื้อนแม้แต่นิดเดียว
การสืบเชื้อสายของจักรพรรดิงั้นหรอ ข้าไม่คิดเลยว่าการสืบเชื้อสายจักรพรรดิของมู่เอินจะถูกถ่ายทอดให้เจ้า เจ้าเหมาะสมที่จะเป็นศิษย์ของเขาด้วยหมัดนี้
ผู้อาวุโสหลงเซียวเหยาจึงได้ยอมรับหัวหวีเห้าจากก้นบึ้งของหัวใจ จากนั้นหัวหวีเห้าจึงได้ดึงหมัดกลับและลอยลงมา เขาทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด ในเวลาเดียวกันร่างกายของเขาก็ได้ปลดปล่อยความเย็นยะเยือกออกมา มันให้ความรู้สึกเหมือนพายุทอร์นาโดที่เกิดจากพายุหิมะ นิ้วชี้ของเขากดลงกับพื้นและเริ่มหมุนอย่างรวดเร็ว โดยใช้นิ้วเป็นศูนย์กลาง ชั้นของแสงสีส้มทองปรากฏขึ้นบนร่างกายของเขา ความเย็นสุดขั้วก็ได้ปกคลุมพวกเขาเอาไว้
ธาตุน้ำแข็งขั้นสูงงั้นเหรอ
ผู้อาวุโสหลงเซียวเหยาตกตะลึงในขณะที่พูด เมื่อหัวหวีเห้าพลิกมือใช้ของเขา พายุหิมะและลมที่กำลังพัดออกไปด้านนอกนั้นก็ได้หยุดลง มีแค่ฝ่ามือของเขาที่พุ่งไปยังหน้าท้องของผู้อาวุโสหลงเซียวเหยา เขาใช้เทคนิคการจับภาพของสำนักถัง แต่เขาก็ได้เปลี่ยนจากการจับภาพเป็นการตบแทน ผู้อาวุโสหลงเซียวเหยารู้สึกได้ถึงความเย็นยะเยือกที่ไม่อาจจะอธิบายได้เจาะทะลุฝ่ามือของเขาทันที และมีรัศมีที่รุนแรงและพิเศษมากในความเย็นยะเยือกนี้ เขาไม่คิดว่าหัวหวีเห้าจะปลดปล่อยฝ่ามือเช่นนี้ได้ ในตอนนี้หัวหวีเห้าก็ได้ออกแรงจากมือขวาก่อนที่จะพลิกตัว แสงกระบี่เข้มสีน้ำเงินก็ได้พุ่งออกมาจากมือขวาและเล็งไปที่ขาของผู้อาวุโสหลงเซียวเหยา ผู้อาวุโสหลงเซียวเหยามีสถานะที่น่านับถือ เขาย่อมรักษาคำพูดเป็นธรรมดา ในขณะที่เขาเข้าปะทะมือกับหัววีเห้าเขาใช้พลังวิญญาณแค่ระดับห้าสิบ ถ้าไม่อย่างนั้นธาตุน้ำแข็งไร้หิมะของหัววีเห้าก็จะไม่สามารถเอาชนะการป้องกันของเขาได้ ไม่ว่ามันจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็ตาม ในตอนนี้แขนขวาของผู้อาวุโสหลงเซียวเหยาก็ได้สูญเสียความรู้สึกไปทั้งหมด หัววีเห้าไม่ได้มีความเมตตาใดๆต่อมังกรเฒ่าตัวนี้เลย และเขากำลังจะปลดปล่อยทักษะการระเบิดน้ำแข็งของเขาออกมา ในขณะเดียวกันดาบของเทพีหิมะก็เริ่มทำงานเช่นกัน แม้ว่าเขาจะมีโอกาสโจมตีเพียงสามครั้ง แต่หัววีห้าวก็ปลดปล่อยพลังการต่อสู้ของเขาอย่างเต็มที่ภายในการโจมตีทั้งสามครั้ง แรงระเบิดที่เกิดขึ้นจากแขนของเขาทำให้เขานั้นถึงกับประหลาดใจ จากนั้นเกล็ดของมังกรสีดำสนิทก็ได้ปกคลุมแขนขวาของผู้อาวุโสหลงเซียวเหยา ทักษะการระเบิดน้ำแข็งของหัวหวีห้าวถูกแยกออกจากกัน ด้วยเกล็ดมังกรดำที่ปรากฏขึ้น ในเวลาเดียวกันหมอกน้ำแข็งก็ได้ถูกปลดปล่อยออกมาจากฝ่ามือขวาของผู้อาวุโสหลงเซียวเหยา ความเย็นสุดขั้วถูกผลักออกจากแขนของเขาโดยพลังวิญญาณอันมหาศาลของเขา ความเย็นยะเยือกได้พัดผ่านและแสงกระบี่สีน้ำเงินเข้มก็ได้พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า มันได้สร้างภาพสายแสงที่คล้ายกับฉากหน้าจอของน้ำแข็งในอากาศ หัวหวีห้าวได้ถอยกลับไปที่จุดนี้แล้ว ผู้อาวุโสหลงเซียวเหยารู้สึกหดหู่เล็กน้อยเมื่อดาบอันคมกริบนั้นได้พาดผ่านไป และทิ้งความรู้สึกอันหนาวเหน็บไว้ เขาไม่ได้แค่ขยับตัว แต่เขายังปลดปล่อยวิญญาณยุทธของเขาออกมาด้วยซ้ำ และเขาก็ได้พ่ายแพ้ในรอบนี้อย่างน่าขันยิ่งกว่ารอบก่อนหน้านี้เสียอีก เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ทราบถึงความสามารถของหัวหวีเฮาในทำนองเดียวกัน ก็เป็นเพราะว่าหัวหวีเฮานั้นแข็งแกร่งมากพอที่จะทำให้พรหมยุทธ์มังกรดำศักดิ์สิทธิ์นั้นแพ้เดิมพันในครั้งนี้ ใบหน้าของหัวหวีเฮาเป็นสีแดงก่ำในขณะที่เขากรีดร้องเขาก็กระอักเลือดออกมา การแสดงออกของผู้อาวุโสหลงเซียวเหยาในตอนนี้มืดมนมาก หลังจากที่เขาแพ้ให้กับเด็กและเขาก็อยู่ในสภาพที่อ่อนแอ เขาพยักหน้าพร้อมกับพูดขึ้นว่า
เจ้าเด็กน้อย เจ้าชนะแล้ว ข้าไม่แปลกใจแล้วที่มู่เอินยอมรับเจ้าเป็นศิษย์ของเขา
สำหรับการสปอยก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ เรามาต่อกันในคลิปหน้านะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ